ก็วันนี้จะมาสรุปงานนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น macbook Air ครับผมA13 1932 นะครับ ตัวนี้ก็ มาในอาการที่ว่าแบตเตอรี่บวมจอแตกนะครับผม ก็ทำสองอย่างตัวนี้ครับ เป็นการเปลี่ยนแบตแล้วก็เปลี่ยนจอใหม่ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนจอและเปลี่ยนแบตเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ เป็น แบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นได้ว่า บวมเปล่งเลย นี่นะครับ แล้วก็ตัวจออันนี้ผมไม่แน่ใจว่า ไปโดนอะไรมา ก็จะเห็นว่ามีรอยแตกนะครับ พอมันแตกแล้วก็ เปิดภาพไม่ขึ้นเลย ผมก็ทำการเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนเป็นแบบจอใน แล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติครับ เดี๋ยวลองเข้าไป เช็คเครื่องสักนิดหนึ่ง อันนี้ผมยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกนะครับ ก็จะเลอะๆหน่อย หน้าจอก็สดใสนะครับ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม ก็อันนี้วันนี้ผมจะมาสรุปงานแค่สั้นๆครับผม ก็ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะครับ ประสบปัญหา notebook คอมพิวเตอร์หรือ macbook นะครับ โดนน้ำ ตกกระแทก หรืออยู่ๆมันเสียหรือจอแตกอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถนำเครื่องนะครับ เข้ามาซ่อมที่ร้าน Smile IT Service ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ